สวัสดีครับผม อันนี้ก็มาถึงในส่วนของ part ที่สามนะฮะ เกี่ยวกับการแต่งรถ อ่า โครง standard VZ นะครับผม อ่า อย่างที่ผมบอกไปว่าเหมือนทุกครั้งนะฮะ ว่าการแต่งรถนี้เป็นแนวทางในการแต่ง แต่สุดท้ายก็อยู่ที่เพื่อนๆว่าจะแต่งยังไงก็ได้นะครับ ขอให้อยู่ในกฎกติกาของรุ่นนั้นๆนะฮะ และของทางร้านนั้นๆนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า อันนี้ ต้องบอกก่อนว่า อ่า เป็น body ของ NeoVanquish นะฮะ ฉะนั้นอันนี้เราจะมาใส่ตุ้มข้างกันก่อนนะครับ ก็คือ นี่คือตุ้มข้างนะฮะ เราต้องดูตำแหน่งตุ้มด้วยนะฮะ ว่าเราจะใช้ตุ้มแบบไหน ถ้าใช้อันนี้ผมจะเป็นตุ้มสองชั้นนะฮะ ก็คือเนื่องจากว่ารถเนี้ยมันเป็นรถมอเตอร์หลัง ฉะนั้นตุ้มด้านหน้าต้องหนักกว่าด้านหลังนะครับ ทีนี้จะหนักมากหนักน้อยอยู่ที่เพื่อนๆจะใส่กันมานะฮะ ตามสะดวก อันนี้ต้องดูตำแหน่งก่อนนะครับ ว่าใส่รูไหนได้บ้างนะฮะ เนื่องจากว่ามันมีปีกข้างอย่างนี้นะฮะ ถ้าใส่รูที่สามผมว่าติดแน่นอน เนี่ยติดนะฮะ ฉะนั้นก็จะเหลือรูหนึ่งกับรูสองนะครับ รูแรกใส่ได้ไหม รูแรกผมว่าน่าจะติดล้อนะ พอได้อยู่ โอเค ผมใส่รูที่สองละกันเพื่อความชัวร์ อ่ะ วันนี้เราใส่ตุ้มข้างก่อนเลย รูหน้าอย่าพึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวตุ้มข้างนะฮะ ลองเทียบบอดี้ดูโอเคไม่ติดนะครับ ต่อไปเป็นโลหน้านะฮะ โลหน้าก็เหมือนเดิมนะฮะ ใช้ เก้า มิลนะครับ ตามสเต็ปถ้าอยากโค้งไวก็คือโล โลด้านหน้าต้องเล็กกว่าด้านหลังนะฮะ มันจะโค้งไวนะฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับโลหน้านะครับ ต่อมาเราข้ามสเต็ปมาใส่ ตุ้ม นะฮะด้านหลัง ก็อย่างที่บอกไปว่าด้านหลังเนื่องจากมอเตอร์อยู่ด้านหลัง ตุ้มด้านหลังต้อง เบากว่าด้านหน้านะฮะ มันจะได้แบบว่าไม่ถ่วงแบบถ้าหนักเกินไปรถอาจจะหงายพลิกได้นะครับ สุดท้ายอยู่ที่สนามนะฮะ แล้วก็แล้วก็การ setting จะได้เซตถูกนะฮะ เพราะว่าบางทีสนามบางสนามเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ตุ้มเบาด้านหลัง เพราะมอเตอร์อยู่ด้านหลังเสมอไปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ารถรถ perfect ไม่มีนะฮะ อยู่ที่การ setting และประสบการณ์การเล่นนะครับ รถที่สมบูรณ์แบบที่สามารถเล่นได้ทุกสนามโดยที่ไม่ต้องแก้อะไรเลย ไม่ต้องเซตไม่ต้องอะไรเลยมาถึงปล่อยวิ่งได้เลย ไม่มีนะครับ ต้องย้ำไว้ พอถ้ามีเนี่ย ผมรับรองเลยว่าร้อยทั้งร้อยทุกคนจะเซตตามนะครับ เซตตาม step แล้วพอทุกคนเล่นเหมือนกันจะเกิดอะไรขึ้น เบื่อฮะ เบื่อ ทุกคนเล่นเหมือนกันหมดเลย เปลี่ยนแค่ เพราะว่าถ้ามันมีรถ perfect นะ ทุกคนจะเล่นเหมือนกันหมดเลย และสุดท้ายต่างกันแค่ใครฐานใครไวกว่า ฐานใครอ่อนกว่าก็แพ้อย่างนี้รับรอง เบื่อ แล้วก็จะเลิกเล่นในที่สุดนะฮะโอเค ใส่โลกัน โลด้านหลังเสานี้เป็นเสา อ่า ยี่สิบห้ามิล ประมาณ โลนี้คือโลจานนะครับ จานถ้วยนะฮะ ผมไม่รู้แหละเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่าจานถ้วย ดียังไงเดี๋ยวมาบอก ใส่ให้เสร็จก่อนไอเนี้ยสามารถใส่ตัวดันพิงรางที่เป็นเบรก เอ็ม เอส ได้ไหม ใส่ได้แต่น็อตส่วนตัวน็อตต้องยาวกว่านี้นะฮะ จริงๆแต่งรถส่วนใหญ่จะคล้ายกันหมดเลย หน้าหลังใส่กันชน ใส่โล ใส่ตุ้ม โอเค ทำให้ดูข้างหนึ่ง โลตรงนี้ดียังไง โลตรงนี้มันดีอย่างนี้ สมมติถ้า เดี๋ยวผมหา อะไรมาเป็น ขอบรางก่อนนะฮะ นี่นะฮะ นี่เป็นขอบราง สมมติถ้ารถโดดปุ๊บ ทีนี้โลตรงนี้จะโดนปุ๊บ ลื่น อย่างนี้นะฮะ มันจะเลื่อนอย่างนี้นะฮะ ข้อดีของโลจานนี้นะฮะ แค่นี้แหละ ช่วยให้ดันรถให้ลงเข้ารางนะครับ แต่ก็ต้องมีการแขวนอยู่ดีนะฮะ เพราะว่าสมมติถ้าโดดเข้าตรงนี้แทนก็ เสี่ยงดวงเอาเลยนะฮะ โอเค ผมทำที่เหลือให้เสร็จเลยละกัน โลจานอันนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือหยิบยากมาก ถ้ามันคว่ำ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ NeoVanquish วี คิว เอส Standard นะฮะ ก็ใช้ชิ้นส่วนจาก Advanced Pack ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่เหลือก็ไปหาเสริมมาเองนะฮะ โอเค ชอบถูกใจ อยากสนับสนุนให้ช่องอยู่ต่อ มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากขึ้นก็กดสมัครสมาชิกใต้คลิปได้ทุกคลิปเลยนะครับ สนับสนุนค่าน้ำค่าอะไหล่ค่าไฟนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ